ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการตระเวนโรงพักนะครับ
พบกันทุกวันศุกร์เวลา 17 นาฬิกาช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับ
ติดตามได้ในตระเวนโรงพักทาง Media News Channel
โรงพักซึ่งผมก็เป็นหัวหน้าสถานีก็เราต้องทำมีการฝึกที่โรงพักมีความพร้อมมีความเข้มแข็งให้ประชาชนเขามั่นใจได้ครับ